นี่ครับ แฟนคลับเพิ่นก็มา
ร่วมน้ำแน่
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ที่
ครับชาวบ้านเพิ่นก็มาร่วมเฮ็ดบุญนำครับ
สุพรรณ
ครับ ปางสูงได้บนปรางเลย
นี่ครับผม
ปาน
ปางปางปอสรางงอ
ปานสุข
บรรยากาศชาวบ้านเพิ่นก็มาช่วยกันประดับครับ
200
โอ้ย
ร่วมเงินร่วมทองบ่ผมเอิ้นบ่ซื้อครับ
มาจากคุณหารผม
โอ้แฟนคลับมาจากคนหารตัวนี้
เพิ่นเป็นคนมี
เอาเป็นว่าได้เฮ็ดเฮือนก็จะหาได้สร้างอยู่ดอกได้สร้างเสื้อจางหยังได้บ่
ครับ
มีปะนางเพื่อ
ครับ
ให้ปะนางในบ้าน
แฟนคลับเพิ่นก็มาหลายทิศหลายทางครับผม
ไอ้เบิ่งคลิปอันปะนางปะนางเพิ่นก็เบิ่งอยู่ประจำนั่นล่ะ
อือฮึ
ใจบุญได้บุญเอวไปตรงนี้ทางไหน
แต่ว่าปะนางว่าต้องกดติดตามคลิปแล้วน้ำใดเพจแล้วน้ำเด้อปะนางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งว่า
ครับ
กดอยู่
บ่
กดเบิ่งเบิดน่ะดีเจสันวิ่งเบิ่งอยู่ประจำนั่นแหละ
เทิงอันดีเจสาวน้ำยืนกับมาใดก็
เออนั่นล่ะ
ประจำละเดี๋ยว
หลายกันกับดีเจสาวเนยไอ้สาวน้ำยืนเพิ่นก็มาครับดีเจสาวน้ำยืนครับเพิ่นก็มาสวัสดีครับผมนานครับ
ก็เลยมาประจำครับงานประจำปีก็มาปลากฐิน
คุณหารเป็นบ่คะ
แม่น
ขนมหวานขนมหวานเป็นบ่คะ
บ่แม่นเกือบใกล้ๆกัน
นี่ครับ
ไอ้คุณขนมหวานเป็นปลาจ้อยบ่ที่แล้วมาอยู่นี่ดู
ปลาจ้อย
ครับบรรยากาศครับผมอืม
ฮะนั่นละอันเดียวกันละ
ครับไอ้
สายเดียวกัน
น้องแน่นนั่นกับลูกสาวผมที่น้องออนน่ะ
ไปเฮ็ดลงท่าได้ยังไปน้ำกันตลอด
อืม
กับแม่จอยมื้ออื่นเพิ่นสิได้มาแม่จอยชวนลูกสาวผมอยู่ว่าน้องออเอาไอ้ต้นดอกไม้ไปงานน้ำเขาว่าลูกมันไปบ่ได้เพราะว่าแฟนเพิ่นนั่นเปิดร้านซ่อมแอร์บัดนี้แลนสองล้าน
บรรยากาศครับผม
หรือว่าตั้งพี่
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันครับพี่น้องครับพอได้เห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุครับพิมพ์เข้ามาอนุโมทนาสาธุด้วยกันครับผมให้ร่ำให้รวยถูกหวยกันทุกคนครับ
มาได้ใส่
สุขภาพแข็งแรงดีๆครับ
บอกข้าอยู่ตลอด
ใกล้ๆนี่ล่ะ
จะได้นางเอกเพิ่นสิได้มาทอดกฐินอยู่บ่
นางเอกบ่ได้มาเลยนางเอกคิวยาว
ย่าบ่จะว่ามันน่ะโอ้เขาเจ้ามีคุณวิเศษของเขาเจ้าอยู่
อืม
เขาเจ้ามาสร้างบารมีของเขาเจ้าอยู่
นี่แหละครับพี่น้องครับก็บรรยากาศนี่มองพี่น้องเพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมทานครับ หลายแห่งครับ เด็กๆน้อยก็มากับผู้ใหญ่ครับมาเล่นบรรยากาศครับบรรยากาศหน้าบ้านน้องครับ นี่ครับบ้านน้องก็อันนี้คือแดดส่องครับ มันก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ย้อนแสงก็อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ครับ แดดบ่ส่องครับ มันกล้องมันก็ย้อนแสงครับ ก็ไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทร 0637899666 ครับ จะมีเบอร์แปะไว้ในหน้าคลิปเลยครับช่องนี้ งานอลูมิเนียมแล้วก็ใส่หมดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูใหม่ครับ รอติดตามงานไม้ของช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่ว่าแม่หน่อยก็ให้คอนเซปต์มาแล้วครับ ก็เอาไว้ให้แฟนคลับแฟนเพลงเขาลุ้นครับว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนครับ จะถูกอกถูกใจใครหรือเปล่าครับ หรือว่าจะไม่ถูกใจครับก็ว่ากันไปครับ ด้านหลังบ้านครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวจะส่องครับ บ้านก็จะสวยไปอีกแบบครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ มองจากมุมล่างไปสูงสง่าเลยครับ แล้วก็ครับด้านหลังครับ แดดส่องมาครับ สีก็จะไบรท์ครับ ภาษาผมเอิ้นสีไบรท์สวยงามครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามเบิ่งครับ ตอนสมบูรณ์จะออกมาเป็นประมาณไหนครับ ในมุมหลังนี่ครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับผม แฟนคลับไปขอขึ้นมาเบิ่งครับ เอาเบิ่งเลยครับผม
เห็นแต่ลงไลน์ลงหยังก็เบิ่งอยู่ มันจะมั่นใจนำอยู่
ครับผม เพิ่นมาเฮ็ดบุญเพิ่นจะเบิ่งบ้านนำก็เหมือนครับ เจ้าโด้ก็จุดติดตาม <laughs> อย่างใกล้ชิดครับ
มองดูครบทุกตัว สมบูรณ์เพิ่นคือจั่งเป็นคนมีบุญหลายแท้
ครับ
เฮ็ดอีหยังคราวเดียวคราวเดียวแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
7 เดือน
เว้าหยังก็เป็นไปเลย
งานครับ 7 เดือน 7 เดือน
โอ้ย เว้าหยังก็เป็นไปเลยนะ
ครับ
เป็นไปคือว่า
สะดวกครับ ทำหน้าที่ดีขนาดครับ
เขาบอกว่า โอ้ มันบอก
ครับ
ไปเอาสาระสนิทก็
ครับผม เอามา มาครับผม มา มาฮอดแล้วกะเบิ่งครับ มาครับ
มาชมมายินดีนำพระเจ้านะ
ครับ มื้อขึ้นบ้านใหม่น้องอย่าลืมเด้อ
เออ มันสิมีอยู่บ่ล่ะ
พื้นที่กว้างอยู่ครับ
กว้างอยู่
อันนี้ของโทนชมพูรถนี่แหละครับผม
ว่าอากาศลมดีกว่า
อือฮึ
เนาะ อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสุดยอดเลยครับ
ครับ
อากาศดีแฮงครับ
สร้างเพิ่นปิดไว้ เพราะมันทาสีย้านน้ำเข้าเฮือน
โอ้ นี่ว่าบ้านเทวดาน้อยครับ
ครับ บ้านเทวดาน้อยครับ
โอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลย บ่ต้องเปิดแอร์ก็ลมพัดเย็นเลย
เบิ่ง เบิ่งติดใจนำฝีมือช่าง
ครับผม
เฮ็ดหยังเรียกว่าปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ มันมั่นใจว่า
ครับ
เลยเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่
อีพ่อเบิ่งผ่านไสครับ ยูทูบบ่
ฮะ
เบิ่งในยูทูบบ่ หรือว่าในเฟซบุ๊ก
ในยูทูบนั่นล่ะ
ราคากระดาษแล้ว
ไปขอครับ
ขอบคุณครับ
ไป
ที่ไหนหาที่ยังแบบมาเบิ่งมาเห็นอยู่ เออ เหล่าเกียรติหน้า
โอ้
หารโดยตรง
ครับผม
ตัวนี้สิสายลงภูลงถ้ำสินะ
ครับผม อนุโมทนาสาธุนำกันครับผม
ครับไป
บรรยากาศครับ สีสันครับ แฟนคลับก็อยากขึ้นมาเบิ่งครับ เพิ่นว่าเผื่อว่าวันที่บ้านเสร็จแล้วไม่มีโอกาสขึ้นมาดูครับ สนใจสร้างบ้านกับ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับพี่น้องครับ
ขุนหาญ
แฟนคลับมันก็ขอตัว
อยู่อำเภอ
ครับ
อำเภอพอดีเลย อยู่ในอำเภอข้างๆ ปตท. นะ เออ
นี่ครับ เพิ่นอยู่อำเภอขุนหาญครับ มาไกลคือกันครับ แล้วก็อยากมาร่วมบุญทานครับ หลาน้อยครับ บุญกฐินชาวบ้านเนี่ยที่ว่าคือต้องร่วมกัน มันจะมีบุญหลายๆ ครับ นี่นะครับ รถก็เริ่มมาหลายแล้วครับ นี่ครับ ชาวบ้านก็ร่วมงานหลายครับ
เบิ่งแต่เห็นเสื้อลงรถพุ่นนี่ล่ะ
<laughs> แล้วแฟนคลับตัวของแท้ครับผม นี่ครับ
ไปร่วมบุญกับขอด้วยคนนี้จักตัว
ครับ
พอดีเลยคนละตัว
นั่นแหละครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม